ถ้าเกิดเราทำรายการเราทำทำแบบนี้เราต้องแบบ
เนาะ อืม
ให้คุณเป็นพิธีกร
ใช่ไง
ให้คุณเป็นพิธีกรแล้วก็
เออแบบเหมือนอะไรนะ
ลอง
จะไป พาไปจะไปอะไรเงี้ย
หนังพาหนังหนังพาหนังพาไป
รายการพาไปจะไปเอ้ยจะไปพาไปอย่างเงี้ยเอออะไรเงี้ย เหมือนแบบ ไปไงจะไปอืมอย่างเงี้ย รายการไงเออ
มันก็นึกชื่ออยู่
เหมือนแบบเหมือนนี่ไงคุณ อะไรวะ
หนังพาไป เคยดูวะ
โสด โสด โสดแล้วเที่ยวได้อะไรเงี้ยเออ
โสดแล้วเที่ยวได้
ประมาณนี้
แล้วคุณโสดเหรอ ถาม
บอกว่าเหมือนรายการมันจะมีอืม
อ๋อเหมือนรายการใช่ไหม ไม่ได้เหมือนเรื่องความโสดใช่ไหม
แต่ก่อนน่ะเออแบบโหพออันนี้มาปุ๊บเด้งเด้งเด้งกดแฟบไว้เลย
แซ่บด้วย
เออ กดแฟบมันจะเด้งขึ้นเลยไงติดดาวไอ้ติดดาว สละคราวนั้นพี่เบลซื้อสลัดมาให้กินหวานหวาน คุณกินคุณไม่กินอีกอะ
ไม่กิน กลิ่นแรงมาก
มันแกะยากอ๋อมันกลิ่นใช่ไหม
สุดเลย
จริงเหรอไม่ชอบเลยเหรอ เออมันใช่มันจะมีกลิ่น
หนึ่งใน หนึ่งหนึ่งใน rare item เลยมันมันกลิ่นไม่ได้บอกว่าเหม็น
จริงเหรอคุณ
มันไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่ามันเหม็นนะแต่แบบคือกลิ่นมันไม่ได้อะครับครับ
ใช่กลิ่นมันจะแรงแรงนิดนึงสละ ถามว่าแรงไหมความจริงก็ไม่ได้แรงนะ
ก็ก็แรงสำหรับเรา
อืม <laughs> เออนึกออก
แว่นแตกไป แดดก็ออกอะไรของมัน
เออ โอ้ยแต่ท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ ฟ้าหลังฝนมักสวยเสมอ
คุณนี่มันไม่หลังมันก่อนแล้วมันหลังมันหลังมันก็ก่อน
เดาไม่ถูกเลย
เออ แต่มันจะมีแสงลอดลอดฟ้าลงมาคุณเห็นไหมลอดก้อนเมฆอะสวยดิคุณคุณดูทางด้วย
ใช่เห็นเห็นอยู่ มันออร่า
<laughs> กลัวกลัว
ไม่มันแสงแสงมัน
ลืมลืมชอบชวนดู
แสงมันตกกระทบไง มันอยู่ข้างหน้ามันมันมองได้
อืม
แล้วมันแบบต้องเลี้ยวต้องหันหรือแบบคุณให้ดูโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ไงใช่หันกลับมาไง จะเห็น
จับหัว
แต่แดดส่องแรงมากนะถึงแล้วเหรอ ใช่เหรอคุณ
ใช่
อ๋อโอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมมันเป็นแบบ
นะ สถานีอวกาศป่ะ
อ่า
นะอลังการแน่เอียงๆได้
อ่า
slope ด้วย
อ่าแล้วก็มีอีลูกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆด้วย
เออมีลูกใช่ไหม ถึงบอกไง
วังจันทร์วัลเล
วังจันทร์วัลเล่
่
ไล่วังจันทร์
อ่ามันเป็นยังไงหรอ
ไม่รู้
คุณจะเราไม่เติมน้ำมันเนาะ
ไม่เติมค่ะ
เราเติมมาแล้ว
มันก็ไม่ได้เชิงเติมอะไรหรอกมันเหลือเยอะ
รถเยอะเชียร์แล้ว เออมันยังเหลืออยู่ แล้วจอดไหน
มันถึงบ้าน
เมซอนมีชั้นสองด้วยเหรอ โอ
อุ้ยปั๊มนี้ปั๊มนี้อลังการไฮโซบอกเลย
้ อืมได้อยู่ คือแต่มันก็ดูเหมือนไม่นะคุณทำความอลังการเนี่ย
จอดกันตรงนี้เลยดีไหม ไปก่อน
โอ้ยมืดเชียว หรือว่าแว่นมืด อืมได้อยู่ ไป บางทีก็อยากจะใส่รองเท้าแตะแต่ว่าขี้เกียจ ไผ่เอาไว้ไหนวะ
ชั่วนิดนิรันดร์มองท้องฟ้า
อืมไม่รู้สิไผ่เป็นคนแต่ความจริงมันก็กินได้อ่ะ แต่แบบอย่างสมมติที่คุณบอกใช่ป่าวว่า กินราเมงกันเผื่อคุณจะอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย นึกในใจไม่ช่วยเลย ไม่ชอบกินอีกต่างหาก อะไรอย่างเงี้ยอืม
ยังไม่รู้จริง
เออใช่ไผ่ไม่อยากพูดไงเพราะแบบ มันจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะแบบ
ๆ
พอคนชวนแล้วแบบไผ่ก็จะ ไผ่ไม่ชอบ
รู้สึกผิดอะไรอย่างงี้
เออเนี่ยไผ่ไม่ชอบอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบ กระแทกอ่ะเออ
มันก็ไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ทางทาง มันจะกลายเป็นเหมือนไผ่โกรธแต่ว่าไผ่ไม่ได้โกรธอะไร แล้วแบบคืออยากจะรักษาน้ำใจดีๆไปดีกว่าอะไรเงี้ย
ขอบคุณครับ
คือถ้าคุณอยากกินคุณชอบกินอะไรเงี้ย ไปได้ เดี๋ยวอย่างที่คุณบอกแหละที่คุณไม่กินส้มตำ ไปเลยเดี๋ยวเขาจัดการตัวเองคุณจัดการตัวเองเลย
อ่า
เหมือนกันคุณแบบอ่ะไม่กินราเมงกันอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวไผ่จัดการเองเดี๋ยวหาสั่งเอง นอกจากมันจะไม่มีจริงๆหรือแบบ มันจะไปเจออะไรที่มันแบบ
ขัดใจ
เออนั่นแหละถึงจะแบบ หนักอันนั้นหนักอันนั้นโดนอันนั้นโดนแน่อันนั้นแบบ
โดนแน่เลย
เอออันนั้นคือแบบ แบบไม่โอเคแน่นอนอะไรเงี้ย
เทปันยากิกินไหม
ฮะ
คุณไม่คุณคุณไม่ค่อยชอบกินอาหารญี่ปุ่นเหรอ
เทปานเหรอคะ
อืม
ชอบดิ
อ๋อเหรอ
นั่งอยู่คนเดียวก็ไป
ไอ้เหี้ย
เออ แซลมอน
ว่าชวนไปเบนิฮาน่าถ้ามีโอกาส
คืออะไรอะคะที่ไหน
เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นเทปันยากิเป็นเทปันยากิในแบบ
อืม
โรงแรม คือ full course เลยอะ
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็จะมาโชว์กันตรงหน้าเราเลย
ถามว่าชอบกินไหม ไม่ชอบกินหรอก็ไม่ไม่เชิงนะแต่ส่วนใหญ่แต่ก่อนอะแต่ก่อนอะตอนเรียนอะ คิดอะไรไม่ออกก็ อะไรนะ ยาไอพวกยาโยอิฟูจิ
อย่าไอ้
อะไรน่ะเข้าหมดเลยนะ
อ่า
อืม
แต่จะไม่เข้าฮาจิบัง
ใช่
<laughs>
น้องเคยชวนไอ้ใหม่อะไรใหม่เคยชวนแบบ
วาย
ไอ้ใหม่เคยชวนแบบว่า
นะแล้วคุณรู้ไหมเราชอบฮาจิบัง
เออไอใหม่ก็ชอบไอใหม่แบบห้าสิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้าไปก็ได้นะแต่ว่าก็ก็คือกินแหละไผ่เป็นคนที่กินบะหมี่เหมือนกันอ่ะกินบะหมี่แต่ว่าอยากกินบะหมี่เย็นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เฮ้ยคุณชอบกินเหรอ
ใช่
เฮ้ยชอบชอบกินหมี่เย็นซารุโซบะซารุราเมงอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่อันนั้นอะได้อยู่
แต่ถ้าไปฮาจิมังเขาจะกินตัวอะไรนะคาราเมน
อืม
เป็นบะหมี่ไอหมี่แห้งอ่ะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
มันมีขิงดองมีอะไร
อ่าอ่ามันมันก็กินได้อะคุณแต่ไผ่อะเคยแบบรู้สึกว่าราเมนน้ำมันไม่อร่อยอะ
ว่า คุณชอบน้ำปลาไงคุณไม่ได้ชอบน้ำต้มกระดูก
เออมั้งใช่ไหม
เออ
แล้วแบบไผ่ไม่ชอบอาหารร้อนอย่างเช่นก๋วยจั๊บยวนเงี้ย
อ่า
จะร้อนไปไหนคือชอบกินร้อนแต่
เผ็ดร้อนขนาดนั้น
เออมันร้อนไปแล้วแบบคือเราก็กินบางทีเราก็รีบอะไรเงี้ยไอ้รู้ว่าแบบอ่ะไผ่เป่าแล้วนะเป่าแล้วด้วยไม่ใช่ว่าไม่แบบโปรเทคเป่าแล้ว sorry สัพเพสัตตาเราเหยียบอะไรเมื่อกี้มันตายแล้วใช่ไหม
มันตายอยู่ก่อนแล้ว
ต้องต้องทำอย่างนี้เลยป่ะคนไผ่อ่ะนี่แล้วก็ทำไงคนไม่ดีเขารูปอย่างเงี้ยก็อย่างงี้ใช่ไหมเอออ่ะอะไร
เอ้า
ฮะ
หายไปหายไป
<laughs> มันแปลกๆใช่ไหมมันสากแล้วใช่ไหมทีเนี้ยมันไม่ลื่นเลยใช่ไหม
<coughs> มันมัน
แหมแหมเดี๋ยวไม่สังเกตเลย
มันไม่ได้สาก
<laughs> ไม่เราไม่สังเกตเลย
คือมองไปแล้วเออคือคือมีความรู้สึกว่าเออสวย
เออ เออแหมอย่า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 
คุณใส่ ไม่คุณใส่ส้นสูงแล้วเออคุณสวย
อืม
แล้วก็เอ้าแต่เอาจริงยอมรับไม่ได้สังเกตแต่แค่มองว่าเออสวยก็ยืนก็มีหนุ่มๆเดินผ่านนะเออเออไม่ได้แดกหรอกของกู
อืม
<laughs> อะไรเงี้ย
<laughs> สวนสวยริมฝายข้าวมันไก่ต้มเลือดอยู่ตรงไหนอ่ะชี้แบบเนี้ย
ต้มเลือด นี่ไง
อ๋อปิด
ธนพล ปิดไม่เข้าใจเหมือนกันนะปิดวันอาทิตย์เนี่ยปิดวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์เนี่ยวันเสาร์วันนี้วันเสาร์เนาะ
วันนี้วัน
เสาร์
อาทิตย์
อาทิตย์เหรอเอออาทิตย์
จริงๆอย่างเมื่อวันเมื่อวันก่อนพี่ไปถามวันอะไรไผ่ก็อ๋อวันพุธจริงๆเออเขาพูดวันพุธไผ่ก็อืมวันพุธ
โอเคกับเราอะไร <laughs> แล้วท็อปอะชอบชอบกินอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้ชอบในในตัวของซูชินะ
อืม
ข้าวมันหนักไปไง
อืมใช่ใช่ที่ไม่ชอบที่ไผ่ไม่ชอบเพราะน่าจะเป็นเพราะเออมันหนักไปหรือเปล่าคุณแดดร้อนไหม
ไม่ไม่ไม่
จะได้บังหน้าน่าจะได้ไม่
ไม่บังหน้า เอ้ยไม่ไม่ไม่สองหน้าไม่สองตา ใส่แว่นแล้วด้วยมันก็เลยแบบสบาย แล้วท็อปอะชอบกินเป็นซาชิมิแต่พักหลังอะชอบกินปลาซาบะดอง
ซาบะดอง
ปลากินแบบซาซิมิซาบะ
จริงๆแล้วไผ่ไม่กิน ไอ้พวกที่ไม่สุกนะแต่ก็กินไอ้นี่ได้
ซาบะสุก
อ๋อ
ซาบะสุก
ไม่กินไอ้พวกที่ไม่สุกต่างๆนานาแต่ว่ากินแซลมอน
อ่า
ได้อืม
ทูน่ากินไหม
ทูน่า ก็พอกินได้แต่ไม่ถึงกับชอบมาก แต่ชอบทูน่าถูกแล้ว
ทูน่าป๋อง
ใช่
อ่า
<laughs> แต่ทูน่าอันนั้นเหรอมันก็กินได้นะแต่ชอบแซลมอนมากกว่า
อ่า
แซลมอนสุกก็ชอบ
อ่า
แซลมอนดิบก็ชอบ
แต่ละอาหารญี่ปุ่นเป็นเมนูข้าวนะครับก็เป็นพวกแบบ ข้าวหน้าหมูข้าวอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยข้าวหน้าปลาไหล
อ่า
กินไหมกินไหม
ปลาไหลปลาไหลไม่เคยกินอ่ะแล้วก็ไม่คิดที่จะกินแต่เห็นบอกว่าอร่อยใช่ไหม
จริงเหรอ อร่อยค่ะ
มันน่ากลัว
ไม่งั้นมันไม่งั้นมันไม่มันไม่เป็นเมนูแพงที่สุดใน
เออ
ใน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 เมนูแต่ละร้านหรอก
ใช่ไหม อืม
เด็กๆเขาไม่รู้ไงว่าแบบอะไรว่าข้าวหน้าปลาไหลจับตามคลองแค่นะสามร้อยกว่าบาทจานเนื้อ
ตามคลองคุณก็
ก็ไม่รู้ไงเด็กๆยังไม่ได้ศึกษาเรื่องอาหารใช่ไหมล่ะ
เออแล้วคือเรื่องไม่หรอกแล้วไผ่ก็ แล้วไผ่ก็ติดภาพ อะไร <laughs> แหม แล้วไผ่ก็ติดภาพว่ามันคือปลาไหลไงคุณ เออแบบแล้วป่าเคยทำตอนเด็กๆอ่ะแล้วมัน
เป็นไร
แล้วปลาไหลอ่ะมันคืองูชัดๆอ่ะ
หมูนะ
โอ้
ตอนแรกครับผมไม่กินไปเจอ ซาบะเอ้ยไม่ใช่ไปเจอซูชิ หน้าปลาไหลโอ้
โอ้เหมือนเคยกินแบบอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นแหละแบบนิดหน่อยอ่ะเออก็ก็ก็พอได้
ลองไป ซึมไปทีนี้โอ้โห
ก็พอได้แต่ไผ่ไม่ถึงกับซึมคุณจริง แต่ข้าวอะมันหนักไปก็เลยไม่ชอบกินข้าวเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออมันจะมีอันนึงที่เป็นไข่ปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ข้าวแกง อ่าไข่ปลาแซลมอนหรือว่าไข่ปลาคาเวียร์
ไม่คุณ
ไข่กุ้ง
อามีคาเวียร์ใช่คาเวียร์ชอบอยู่แล้ว
ถ้าคาเวียร์ก็ที่เข้มๆไหม
อ๋อไผ่ชอบอยู่แล้วอันนั้นเคยสั่งมานะคุณสั่งมาจากเมืองนอกเลยนะสั่งมาจากอเมริกาสั่งมา
จริงเหรอ
คุณคุณจำได้ไหมอุ้ยตอนนั้นคุณยังไม่รู้จักไผ่หรอก ตอนช่วง ปีสี่อะไรเงี้ยช่วงเริ่มทำงานใหม่ๆปีหนึ่ง เออมีคนสั่งให้ อืม อะไรอย่างงี้ มันก็ดีนะ มันดีเลยแหละมันดีเลย
มันดีเลยใช่ไหม
ใช่สั่งเป็นกระปุกกระปุกมาแช่ตู้เย็นไว้แล้วจะกินกับแครกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
มันเลิศอยู่
ไข่ไข่ปลาเทราต์
อืม มันเลิศมันเลิศจริง
ไปไปเจอนะแบบ ได้ไข่ปลาเทราต์นะไข่ปลาคาเวียร์นะวางบนทรัฟเฟิลฝานนะโอ้
ๆเออ อะไรอย่างเงี้ย
สุดยอดของแพงวางบนฟัวกราคุณกินไหมฟัวกรา ตาพาน
ยังไม่เคย
ยังไม่เคย แต่ไม่กล้าทำเอง
อืม ตับห่านมันจะใหญ่ไหมคุณก็เล็กนิดเดียวเนาะ คุณทำไมควันมันออกมาเยอะเลยอ่ะคุณเปิดเยอะเหรอ
เออเปิดเยอะเบาเบา ตับห่านมันจะเป็นก้อนก้อนประมาณหนึ่ง
ก็เหมือนตับไก่เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตับไก่คือมันเป็นมันเป็นชิ้นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ่า
ตับห่านอ่ะมันจะเหมือนตับหมูอ่ะเออเป็นมาเป็นก้อนแล้วเราแล้วเราค่อยมาหั่นเป็นเป็นชิ้น
เออใช่ไหมมันเหมือนตับหมู
แต่เขาจะไม่หั่นเป็นเหมือนตับหมูนะที่แบบเป็นสไลด์อะไรเงี้ย เป็นแผ่นอ่ะ
ห่านเป็นไรอ่ะ
เขาหั่นเป็นก้อน
เหรอ
อ่า แต่ว่ามันมันเนี่ยคิดว่าเลยคิดว่าบางทีคุณอาจจะไม่ชอบ
อืมไผ่ไม่น่าจะชอบ
หกปะหกปะ
ไม่หกค่ะ
ลื่นๆเหมือนกัน
แหม ต้องมาพูด
เอ้าก็ลื่นจริง ลื่นคนละแบบ เฉียบ
นับตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่เคยได้ข่าว
นี่แป๊บๆจะถึงแล้ว
อืมแป๊บเดียวเอง แต่ก็แต่ก็ดีไอ้ดีก็ดีอะเนาะ
กินอะไรเนี่ยวันนี้วันนี้ไม่เป็น feel ที่แบบ ไหนๆออกมาแล้วอะแล้วแบบออกมาทำบุญก็เลย
เออใช่ประมาณนั้นคุณเออแต่เหนื่อยก็เหนื่อยแหละเออแต่ก็
ก็เลยอยากอยากออกข้างนอกอยากหาอะไรกินข้างนอกอะไรเงี้ย
อือฮะ
คุณอยากกินอะไร มีอะไรอยากกินเป็นพิเศษไหม ไม่มีทับคิดแล้วนะ
กลัวจริง
หมูกระทะ
ๆ
จริงๆเนี่ยอยากกินไอ้นี่ จิ้มจุ่ม
อ่าที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันก็หนักๆไปหน่อยนะคุณไผ่ไม่ชอบกินอะไรที่ตัวเหม็นๆอ่ะเอาจริงๆแล้วก็
อื ม
แต่กินได้ไหมกินได้คือถ้าเพื่อนไปกินไปเอาไปไปอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราคิดก่อน
วันนี้วันอะไรอ่ะเสาร์อาทิตย์พี่เอ็กซ์หยุดป้าวะ
ฮะ
พี่เอ็กซ์หยุดป้าวะเสาร์อาทิตย์
หาอะไรโทรศัพท์อยู่นี่
เออใช่ <laughs> โอเค
<laughs>
ดูก่อน